ซอสเกาหลีนะคะ ข้างนอกจะกรอบ
หม้อไฟ โอ้โห ทุกอย่างเลยนะครับหม้อไฟตรงนี้นะฮะ ทอดนะครับ
น้ำหนึ่งค่ะ ถ้าน้ำไม่เดือดแล้ว
อ๋อนี่นะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ วันนี้คุณหนึ่งพามากินอีกแล้วนะครับ เป็นร้านแบบแนวเกาหลีนะครับ ผมยังไม่รู้จักชื่อร้านเลยนะ ชื่อร้านชื่อว่า ดูตรงนี้เลย <laughs> เป็นภาษาเกาหลีนะครับ ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูในร้านแล้วกัน ชื่อจริงๆ ชื่ออะไร เดี๋ยวผมจะพูดเต็มๆ แล้วก็วันนี้จะเป็นเป็นแนวหม้อซุกี้นะ ที่เกาหลีนะครับ ไปไม่ให้เสียเวลา วันนี้ฝนก็ตกด้วย ไปไปเที่ยวกันไปเที่ยว <laughs> ไปกินสิฮะ ไปกินครับ ไปไปครับ
เกาหลีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของหม้อไฟหนึ่งหม้อกับเครื่องเคียงสี่อย่างนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าทานแล้วอยากสั่งอะไรเพิ่มสามารถสั่งเพิ่มได้ทุกอย่างในราคา สามสิบเก้า บาทนะคะ อย่างละ สามสิบเก้า บาท ตัวต๊อกก็คือไส้กรอกกับแป้งต๊อกค่ะ เสียบไม้เอาไปทอดราดด้วยซอสเกาหลีนะคะ
อืม
ข้างนอกจะกรอบข้างในจะนุ่มนะคะ ต๊อกบกกีก็คือเป็นลักษณะของการต้ม รสชาติจะค่อนข้างจัดนิดนึงนะคะ จะเผ็ดหน่อยนึงแล้วก็ไก่ทอดซอสเกาหลีก็คือไก่ทอดกรอบค่ะ
อืม
แล้วก็ไปคลุกด้วยน้ำซอสเกาหลีนะคะ
อืม
วันนี้มีเมนูพิเศษนะคะ เป็น corn dog ค่ะ แล้วก็ triangular hash brown เป็นมันฝรั่งบดนะคะ
อืม
เอาไปอัดแท่งแล้วก็เอาไปทอดกรอบข้างนอกนุ่มข้างในนะคะ แล้วก็มี cheese ball ค่ะ
อืม นี่คือบรรยากาศในร้านนะทุกคนนะฮะ ก็เป็นร้านเล็กๆนะครับ กินแบบง่ายๆดีนะฮะ เออ ตรงนี้เลยนะฮะ นี่เมนูก็มีนะครับ อืมอืม ได้แล้วนะทุกคน โอ้โห สวยเลยฮะ
มีลูกค้ากี่ท่านคะ
น่าทานมาก
สามนะคะ ได้ค่ะ
นะครับ เป็นหม้ออย่างนี้นะครับ แล้วก็
ค่ะหม้อไฟเกาหลีหนึ่งนะคะ
เปิดโต๊ะเกสอย่างนี้
วันนี้นอกจากมีเมนูเรามีเมนูพิเศษนะคะ
นะฮะ
มี corn dog ค่ะมี triangular hash brown แล้วก็มี
กับบรรยากาศชิลๆครับ ฝนตกครับ
cheese ball
ข้างทางนี่เอง ใกล้สนามกีฬากลางเองนะครับ
ชีสบอลนะคะ
นี่แล้วนะครับ อือหือ นี่เครื่องปรุงนะครับทุกคน นี่ฮะ มีหลายอย่างเลย นะ สามสี่อย่างนะครับ อืม ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคน อื เริ่มร้อนแล้ว เริ่มร้อนแล้ว ผมว่าคงน่าทานอ่ะ ข้างบนคือน่าจะเป็นน้ำพริกนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศดีกับวิวบรรยากาศข้างทางนะครับ โอเคนะทุกคน ได้แล้วนะครับแหนหม้อไฟนะครับโอ้โหน่าทานมากๆเลยทุกคนดูฮะ ดูเมนูครับใกล้ๆฮะมีป้ายชื่อด้วยนะให้ดูป้ายชื่อนะ แล้วผมสั่งตัวนี้ด้วยนะที่เมนูตัวนี้ มีไก่ด้วยนะ ดูไก่ครับดูป้ายชื่อครับ Seoul U โซยูนะฮะ นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทานด้วยกันนะครับ ลองดู โอ้กำลังร้อนๆเลยนะทุกคน
เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวทำให้นะคะพร้อมยังพร้อมยัง
โอ้ อร่อยฮะดูน่าอร่อยมากเลยทุกคน มีมาม่ามี อืมมีครบทุกอย่างเลยนะครับหม้อไฟตรงนี้นะฮะ นี่ก็เป็นไก่ทอดนะครับ
นะคะเดี๋ยวมันจะไหม้
อืม นี่ฮะ อืม โอ้น่าทานมากเลย นี่ฮะ
เดี๋ยวพี่จะต้องรอให้น้ำเดือดก่อนเพราะว่ามันมีผักข้างล่างอยู่อะค่ะถ้าน้ำไม่เดือดผักข้างล่างมันยังจะแข็งเรายังจะกดพวกนี้ลงไปไม่ได้ค่ะ
อืม
มาม่าเนี่ยค่ะจะต้องรอประมาณหกถึงเจ็ดนาทีนะคะมันถึงจะนุ่มได้ที่ส่วนอื่นๆถ้าเกิดว่ามันมันสุกตามลักษณะที่เราชอบแล้วสามารถทานได้เลยนะคะแล้วก็หมั่นคนหน่อยนะคะทานให้อร่อยนะคะ
อืม ครับ อือหืออร่อยมากดูน่าทานมากเลยทุกคนครับ นะฮะ นี่ฮะ เมนู นะครับ เนี่ยบรรยากาศในร้านนะครับเนี่ยบรรยากาศในร้าน นี่ฮะ กำลังร้อนเลยนะทุกคนดูฮะ มาม่านี่ต้องรอถึงเจ็ดแปดนาทีนะครับ แต่อันเนี้ยน่าจะสุกละ นะ ลองชิมดูก่อน ชิมเนื้อนี่นี่ ปูอัดปูอัด อืม อร่อยนะทุกคน มาลองดูนะ ผมว่าน่าอร่อยนี่นี่นะฮอทดอกยังอร่อยเลย อืม นี่มาดูไก่บ้างทุกคน
ได้จากในใน
เนี่ย เดี๋ยวเรามาทานดู ดูไก่นี่
ตรงตรงตรงเมนูของเมนูอะค่ะ แต่ตอนนี้มันไม่มี
อืมอร่อยครับ อร่อยมาก ดูดูหม้อมันร้อนมากเลยนะ อืม อร่อยมากครับ อันนี้ก็อิ่มแล้วนะฮะ อร่อยดี ใครว่ามากินนะครับร้านนี้นะหม้อไฟที่ใกล้สนามกีฬากลางนี่ครับ นะวันนี้พามากินนะเหมือนแนวเกาหลีนะครับ เหมือนไม่ตามประเทศเกาหลีเลยนะครับอย่าลืมมากินนะครับ สวัสดีครับ